โอ้ยรอดแล้ว นี่แล้วตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะทำพิซซ่าเวียดนามใช่ป่ะ
ไอ้สัตว์เสื้อกูจะกลายเป็นเสื้อขาวแล้ว
เขาบอกว่าพิซซ่าเวียดนามหลายๆคนเนี่ย
อ้าวเปิดเทปเหรอ
ทำ เปิดแล้วหลายๆคนนี่ทำอยู่บ้านได้
อ๋อ
ใช่มันมีวิธีทำไม่ยากมากครับเตรียมของแล้วก็ทำกินเองที่บ้านได้
ของวิธีของพี่พีทอะง่ายโคตรง่ายง่ายแบบ
เพราะอะไร
ให้คนอื่นทำ
ทำไงบ้าง
เออป๊อปเดี๋ยวมึงไปเตรียมเตานะ
ใช่ก็ไม่ยากนะครับเห็นขั้นตอนแรกแล้วนะก็คือเดี๋ยวของเราจะเห็นทั้งหมดนะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือการจุดเตาถ่านก่อนนะครับ
ให้คนอื่นทำ ไปยกออกมาเลยก็ได้
ตอนนี้อยู่บ้านใช่ป่ะแล้วพิซซ่าเวียดนามเนี่ยกำลังเป็นกระแส ที่ฮิตอยู่พอสมควรเลยนะฮะเราก็ทำเองที่บ้านได้ด้วยให้ดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างแก้วลอง search ดูหน่อยดิพิซซ่าเวียดนามอ่ะใครเป็นคนคิด
MSN
ก็เวียดนามสิ
เวียดนามไง
ก็พิซซ่าเวียดนาม
ไม่ใช่คนคิดอะมีไหมมีชื่อไหมอยากรู้อยากรู้
อ๋อ
เหี้ย
พี่พีครับก็ไปเอาของที่หั่นแล้วในครัวครับเอามาตั้งสิครับ
แต่ละคน
อ๋อให้พี่เอาของในครัวเลย
ใช่เนี่ยป๊อปตั้งฐานให้อยู่
เอามานี่มานี่มานี่
เอาไว้
ไม่
เล่นแล้วเขาบอกว่าเป้า
เหี้ย
เดี๋ยวป๊อปไม่เอานะป๊อปเป็นเด็กดีมาก
เออกู
ไม่ให้ข้อมูลเรื่องไอ้นี่นะ คนคิดค้นอะ
ทำไมอ่ะ
ยาวขี้เกียจอะ
จริงเหรอ
เขาคิดคนเขาว่าไงเขาว่าไงว่าไง
เอาคนนี้คือคน มีคนคิดคนว่าไงมั่ง
เขาพัฒนามาจากพิซซ่าอิตาลีอีกทีนึงไง
เอาเป็นว่าวันนี้ครับพิซซ่าเวียดนามทำกินเองที่บ้านได้ไม่ยากนะครับมีวิธีการแรกเลยคือเราหั่นของเตรียมไว้ทั้งหมดแล้วมาไว้นี่แต่วันนี้เราจะทำพิซซ่าเวียดนามไซส์ยักษ์กันนะฮะแล้วก็จุดเตา เป็นเตาถ่านนะครับอันนี้บอกวัตถุดิบทั้งหมดเลยเดี๋ยววันนี้ก็จะมีแผ่นแป้งพิซซ่าเวียดนามปูอัดซอยไส้กรอกซอยแฮมซอยไข่ตีนะครับผมแล้วก็มีมอสซาเรลล่าชีสนะครับเรามาดูวิธีทำกันเองกินที่บ้านได้แต่วันนี้ผมจะทำเป็นพิซซ่ายักษ์เวียดนาม ที่แรก ที่พีทอีทแหลกครับ แผ่นนะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับแผ่นพิซซ่าเวียดนามใช่ป่ะเรามาต่อกันหลายๆแผ่นต่อให้มันเป็นแผ่นใหญ่ใส่จานยักษ์เป็นพิซซ่าเวียดนามไซส์ที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ที่ผมเคยเห็นทั้งหมดกี่แผ่นวะ2 4 6
นับมนมาอันเดิมมาเจ้
2 4 6 8 แผ่นไม่
ติดหน้าพี่เจนนะ
นิดหน่อยวะ
เป็นไร
ติดไปเลยเนาะ
ติดไปเลย
นิดหน่อย
ไม่ติด
ทำไมถึงไม่ติด
เดี๋ยวรู้ไปแต่งหน้านะ
ทำไมต้องไม่แต่งหน้าไม่เป็นไร
ตั้งแต่หน้านี่หน้าสดเขานะ
อุ้ย
เฮ้ยสวยเหมือนอ้อมสุชาเลย
เหมือนเด็ก
เจนค่ะ
เย็นค่ะ
ไปเอาใส่เตา
มาเราทำพิซซ่าเวียดนามไซยักษ์กัน
ใช้อันนี้เลยเหรอ
ลองดูการทำครั้งแรกพิซซ่าแผ่นยักษ์ดูว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ามาดูกัน
พี่พีทเอาแปรงช่วยทาเร็ว เกณฑ์ขาเหนื่อย
ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรหรอก แต่งหน้าเลย
เรียกพี่นุ่นกับพี่โบมานะ
มาใครนะ
มากับนุ่นแล้วมากับโบ
เจมากับนุ่นกับโบอ่ะ
มากับมี่แล้วก็มากับปืน
เห็นไหมสวยมากพิซซ่าเวียดนามแผ่นใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาอันนี้คือมันต้องรอให้แผ่นกรอบก่อนใช่ไหม
เริ่มละ
เริ่มกรอบ
เริ่มไหม้
แล้วเริ่มละลงเครื่อง
เทร้ายแท้
มันเหมือนที่ปั่นแมงวันนะเมื่อกี้ที่ทำ
อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสครับ
อุ้ย
และอีกอันนะครับ
เชดดาร์ชีสครับ เรียบร้อยนะครับพิซซ่าเวียดนามไซส์มหึมาครับเดี๋ยวเรามาลองกินดูด้วยนะว่าอร่อยหรือเปล่าเอาอันนี้เลยครับ นี่โดยที่ใส่จานนี้ได้พอดีเลย อันนี้ก็เป็นการทำไซส์ยักษ์ครั้งแรกของพวกเราด้วยนะฮะคนดูก็สามารถเอาไปทำกินกันเองที่บ้านได้นะครับระหว่างนี้เราก็รอให้
ต้องให้แป้งมันกรอบนะไม่งั้นมันจะเหนียว
สุกนิดนึง รอแป้งกรอบครับ โอ้ย
โอ้ยดูชีสดิ ดูชีสขอดูชีสหน่อย
เอาขึ้นเลยไหมได้แล้วเนี่ย
ถุยพี่พีท
โอ้ยรอดแล้วไปเราไปกิน
ทำไม
เรามาพับครึ่งกันฮะ
ไม่ตายตอนจบครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ว่ะ
ใหญ่มากอ่ะเป็นพิซซ่าเวียดนามที่ให
ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมานะฮะมา เอาไส้ข้างในครับ เหมือนเราเคี้ยวกระจกอะครับผม
ทำไมอะ
มันกรอบไง ของที่เห็นทั้งหมดวันนี้ก็อุปกรณ์ก็ไม่ยากเลยนะก็มีแค่เตาถ่านมีถ่านมีปูอัดมีแฮมมีไส้กรอก
ครับผมยากสุดแล้วเตาถ่าน
มีแป้งแบบแป้งอะไรนะ
ยากนิดนึงตอนตุดเตาอ่ะ <laughs> ไอ้ตอนตุดเตา นิดนึง
ใช้มือจับมันจะสกปรกหรอ
สกปรก
แต่มันดูน่ากิน
แต่พี่ล้างแล้ว ให้ดูไส้เน้นมาก
ถามจริงรสชาติเป็นยังไง
รสชาติก็มีความมันของมายองเนสอยู่นะครับ ความหวานของซอสมะเขือเทศและความเผ็ดของซอสพริกก็เหมือนเรากินเครปอะครับ งั้นเรามากินต่อครับผม พับหมดเลยป่ะพับหมดเลยป่ะ
เฮ้ยมันจะเอาของพี่ซีอูดอุ้ย
ผมว่าโดยรวมโอเคนะไม่ขี้เหร่เลยนะ
เฮ้ยได้ข่าวพี่จะแคสเกมเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ จะเปิดช่องใหม่เหรอ
ใช่ เขาจะเปิดเพจแคสเกมกัน
อ๋อในไหนในไหน
ใน Facebook
โอ้ยเฟซบุ๊กอะไร
ยังไม่ตั้งชื่อเลย คือกินเราเหมือนเรากินแป้งหอยทอดด้วย มา ทำสุดท้ายครับผม ที่จบไปก็คือพิซซ่าเวียดนามนะครับเราก็เห็นแล้วเราสามารถทำกันเองได้ที่บ้านนะครับผมเวลาใครอยู่บ้านใช่ไหมอยากจะทำเมนูอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้พิซซ่าเวียดนามเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วกันนะครับคุณสามารถไปทำเองได้ที่บ้านนะครับวัตถุดิบก็มีอย่างที่เห็นหน้าคลิปที่ผมเอาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับลองทำกันเองดูง่ายๆนะครับเด็กๆก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยจุดถ่านให้นะครับแล้วก็ทำกันที่บ้านนะครับผมทำกินกันเองในบ้านเป็นเมนูในบ้านที่โอเคเลยนะครับฝากด้วยและนี่ก็เป็นพิซซ่าเวียดนามไซส์ยักษ์ของผมนะครับผมวันนี้ฝากไปด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีกไม่นานนี้ผมจะเปิดเพจ stream เกมแล้ว ก็ จะแจ้งไปทีว่าเพจอะไรนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดที่เพจอีแหลกด้วยนะครับแล้วก็ IG ส่วนตัวผมที่พีท_eat_laek กันด้วยนะครับ ฝากด้วย